สวัสดีค่ะ ชื่อวิรุณพัฒน์วงศ์วรวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเป่าค่ะ ตอนนี้อายุ 57 ปีนะคะ ได้ทาน Vtra5 มาตั้งแต่ประมาณวันที่ 20 มิถุนา 2024 จนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็คือวันที่ 16 กันยานะคะ 2024 แต่เนี้ยสิ่งที่ได้รับคือน้ำตาลที่ได้ไปเช็ค คือได้เจาะเลือดเช็คตั้งแต่มกราแล้วก็เริ่มกินตอนเดือนมิถุนากินไปแค่ประมาณไม่ถึงกระป๋องอะค่ะ ก็น้ำตาลเห็นผลที่ออกมาคือน้ำตาลลด คอเลสเตอรอลลด แล้วหลังจากนั้นก็ทานมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้มีการตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งก็ น้ำตาลก็ลดลงไปอีก คือน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลเนี่ยลดลงไปเยอะมากเลยค่ะ
ระดับหนึ่งนั่นคือกระปุกที่2อยู่แล้วไหมคะ
ลดลงไปอีก กระปุกที่3 หรือ 4 แล้วค่ะ มีค่ะ สิ่งที่เห็นได้ก็คือเป็นคนที่ชอบเคี้ยวน้ำแข็ง หมอฟันเนี่ยจะคอยดุอยู่เรื่อยๆ เพราะไม่อยากให้เคี้ยวเพราะฟันมันสึก แล้วก็ชอบกินเปรี้ยวด้วย แต่เนี้ยก็เลยลองกิน Vtra5 โดยการเคี้ยว เคี้ยวเสร็จแล้วเราก็จะแบบไม่เคี้ยวแล้วกลืน เราก็ค่อยๆ เหมือนกับให้มันพอกอยู่ตรงเหงือกของเราอะค่ะ ไอ้ตรงอักเสบของช่วงเหงือกที่อักเสบอะค่ะ เรารู้สึกว่าอักเสบน้อยลง แล้วก็ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ค่ะ คือไม่ใช่ไม่ค่อยเจ็บ คือมันหายไปเลยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่เห็นคือเป่าเป็นคนที่มีน้ำเหลืองไม่ค่อยดี เวลาโดนยุงกัดหรือมีแผลหรืออะไรเงี้ยจะหายช้ากว่าคนอื่น พอกินตัวนี้ไปอ่ะสิ่งที่เห็นคือแผลที่มีหรือรอยยุงที่โดนกัดอะค่ะ มันหายเร็วขึ้นมาก แล้วก็มีแผลบางแผลที่ขานะคะ คือมันเป็นมาหลายปีมากแล้ว ตอนนี้เราเป่าใช้ Vtra5 1 เม็ดแล้วก็บดให้ละเอียด แล้วก็ผสมกับน้ำแต่ผสมน้ำน้อยๆนะคะ แล้วก็เอามาพอก ตอนนี้แผลที่ขาเนี่ยดีขึ้นมากเลยค่ะ คือดีขึ้นมากแบบมากกว่ายาที่หมอให้ทาอีกอะคือทาตัวนี้ไปแบบดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า Vtra5 อันเนี้ยซื้อไปเราซื้อไปเนี่ยเราพอเราทานเรามั่นใจเราก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทาน คุณพ่ออายุ 86 คุณแม่อายุ 82 เขาก็ทานมาหลายกระปุก เพราะทุกคนก็ทานวันละ 4 เม็ดทุกวันนะคะ เรา 3 คนที่อยู่ที่บ้านด้วยกัน แต่เนี้ยพอพาพ่อแม่ไปเจาะเลือดค่าน้ำตาล ค่าคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ลดหมดทุกอย่างเลยของคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งมันดีมากๆ มันเหมาะกับสำหรับทุกคนที่สามารถทานได้เลยค่ะ คือขอบอกอย่างหนึ่งเป่าเป็นคนบ้ากินวิตามิน เพราะฉะนั้นเป่าจะอ่านแล้วก็ดูแล้วก็ทดลองด้วยตัวเอง เป่าเป็นคนสังเกตว่าเวลาเรากินวิตามินตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป่าคิดว่าทุกคนควรกิน เพราะว่ามันมีโปรตีนมีอาหารครบ5หมู่ ถ้าเรากินเข้าไปเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นอายุมากน้อยแค่ไหนอะทานเข้าไปมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ เพราะว่ามันเป็นการรักษาการอักเสบ เพราะเราไม่รู้ข้างในของเรามีอักเสบตรงไหน พอเราทานเข้าไปเนี่ยตัวนี้มันจะเข้าไปช่วยได้มากๆเลยค่ะ Vtra5 นะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากๆเลยค่ะ